ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ยไม่ตาย โอ้ โอ้กูห้อยพระวัดไหนวะเนี่ยเฮ้ย โอ้รอดได้ไงเนี่ย เอาดิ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 สาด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 เอาตายสาดไปเฮ้ยรูบี้ก็รูบี้เถอะ สาดแล้วเราสาดแล้วเราสาดแล้วเราสาด สาดแบบนี้หายไหม มาครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะเกมนี้เปิดคลิปมาก็แบบนี้ตลอดเลยนะดูดับทีมเขากับทีมเราดิ คือแบบ เกนเจอร์เราจะเจาะเข้าหรือเปล่า ลาปูรูบี้เอ็กบ็อก คือแบบ หนาสัตว์ โอ้รูบี้ปวดเลยเอาได้นะเนี่ยรูบี้ สวย นี่ผมกดมาในแรงอ่ะเจ็ดสิบกว่าดาวเลย ปิดได้อยู่นะ ไม่โดนหรอ ช่างเอ๋อขาดไม่ได้ก็คือสมุดลดคูลดาวใหญ่นะผมจะเรียกว่าอย่างนี้แล้วกัน คืออันติมันจะเต็มเร็วมากเลยถ้ามี แล้วมันก็จะฟื้นฟูบาน่าให้เราด้วยนะก็คือไม่ต้องกลับบ้านบ่อยๆนะฮะ จะได้อันติเร็วแล้วก็บาน่าไม่หมดด้วยนะ ไม่ขึ้นเวลสี่นี่เราค่อนข้างที่จะทำอะไรยากนะ
Wow.
ถ้าเวลสี่ก็คือเรา กาดอันติได้เลยไม่ต้องกักนะ เพราะว่าอันติเราเต็มเร็วมากยิ่งถ้าเรามีสมุดแล้วก็ รอเราเลทๆนะก็คืออันติแบบ แปดเก้าวิเองมั้งถ้าจำไม่ผิดอะนะ เราได้เต่า ได้เต่าแต่แพ้คน แต่ไม่เป็นไรนะครับผมได้เต่าก็ คุ้มอยู่นะ เขี่ยคลิปไปก่อนเลยเรา ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม โอ้บัฟลีกเวละ ไม่เหมือนแบบไปตัดบัฟฟ้าบัฟฟ้ามันจะง่ายกว่านะ อย่าทำอะไรผมเลยครับลูกพี่ มาเด็ ป่าไม่เอาเราเอาเองนะ เฮ้ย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 เกี่ยวเลยเหรอเฮ้ย อันติเราก็ไม่ใช่เบาๆนะ หมดแล้วคลิปอันดัดเอ้ยขอรีบาน่าก่อนเอ้ยไม่รีดีกว่า แย่ละ เขาแข่งมาแล้วนะ นี่แหละข้อเสียเลย อันติฉางเอ๋อต้องใช้ดีๆนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเส้นตรงนะ ถ้าใช้พลาดก็คือพลาดเลยนะ หมดคลิปหมด แต่ถ้าอันดัสเกิดก็คุ้มนะ ลาปูเขารอเล่นอยู่นะฮะ แทงดิเพื่อนแทงดิ เอาต่อมาให้ได้ ป่ามันออกไปแล้วอ่ะ อันดัสเรารับกรรมนะจังหวะนี้ ทันเปล่าวะ ไม่น่าทัน รูบี้มาแล้วอ่ะ เอาเลยเพื่อนใส่มาเลยด้านบนอ่ะ ต้องรีบใส่แล้วนะ โอเคเขากดวิ่งเร็วไปละ เอาแข่งไรแข่งไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สเต็ปนี้ไม่ได้เลยนะ ผมจะขึ้นอ่าตัดเลือด ก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นเป็นอ่าโคมประธานพรนะฮะ อุ้ย ใครโทรมาวะเนี่ย ขออภัยนะครับผม มีคนโทรเข้านะ
Two thousand years later.
เราจะขึ้นดาบฉากดีไหมวะ มาดิวะ มาดิวะ เฮ้ย พยายามใช้ควบคู่กันนะครับผม ระหว่างอันติกับสกิลสองนะ กดอันติไปก่อนแล้วก็สกิลสองตามนะครับผม จะได้เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้เรานะ ตอนนี้อันติเราก็แบบ สิบเอ็ด วิได้ เฮ้ย คาริต้า สาดไปก่อนเลย สาดไปก่อนเลย เกี่ยวอะไรครับ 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 มาที่ได้อยู่นะนะ เสียบจุ๊บ สวย คาริต้าเขาอยู่ เอ้ย ตายแล้วนี่หว่า นึกว่าอยู่ในพุ่มซะดอก โอ้ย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 เกมนี้ตัวหนาเขาเยอะนะครับผม ดาบฉากมันน่าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เน้นหนาต่อต่อให้เพื่อนเล่นดีกว่านะ ชิบหายละ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ยไม่ตาย โอ้ โอ้กูห้อยพระวัดไหนวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหรอดได้ไงเนี่ย คิดว่าเมื่อกี้จะแลกแล้วนะ อันติศาสตร์แบบใส่ไอเทลแล้วก็แบบนึกว่า Xbox ระเบิดยังไงก็ตุยแน่ๆ แต่รอดเฉยนะ คือแบบ ห้อยพระหลวงปู่หวานนะไม่ใช่เค็มนะ ขอบัฟฟ้านะเพื่อนนะ ยิ่งลดคูลดาวน์เยอะก็ยิ่งดีนะ หลอดได้นะ เนี่ยแบบนี้เรากาดอันติใส่เลยก็ได้นะ ไม่ต้องเก็บไว้นะฮะเพราะว่าดูดิแปดวิ ยิ่งแบบมีบัฟฟ้าอยู่ด้วยนี่ก็คือแปดวิคือแบบ ใช้ได้เรื่อยๆนะ เช็คพุ่มก็ได้แบบเปิดไล่ก็ได้อะไรแบบเคลียร์คลิปก็ได้นะฮะ แต่ตอนนี้คือขอโฟกัสหลอดก่อน โอ้คาริต้าได้ ตายแน่ๆเลยว่ะ เดี๋ยวผม ขอตัวแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
มามามาผมมาละ โอ้ย ตอนถ่ายคลิปที่แบบสารพัดเหตุการณ์นะฮะ เดี๋ยวมีคนโทรมาเดี๋ยวมีคนมาหาก็ เยอะแยะเลย เดี๋ยวขึ้นเป็นหินเขียวเลยแล้วกันนะ คลิปก่อนก็หินเขียวนะครับผมคลิปนี้ก็หินเขียวนะ อันดาเราแรงมาก ขอหายใจก่อน เหนื่อยนะ อันดาทุบมัน ไม่เอาเอาดิสายลมกันเวทไม่ได้นะ อันติมาสาต่อ เสียเลือดนะ มาเดี๋ยววะก็มาเดี๋ยววะ ก็มาเดี๋ยววะเอาฟิกเกอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น สาดไปเลยเราไม่ต้องเก็บอันติ แต่ก็ระวังเขายัดด้วยนะ ไม่มี skill หนีเลยนะจังเอ๋อเนี่ย เขาตีเหรอวะ เอาดิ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 สาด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 เอาตายระเบิดไม่ได้ ไม่ทันระเบิดระวังลาบูยัดนะเพื่อนนะ เอาหลอดก่อนเพื่อน เพื่อนหลอดเพื่อน อุ้ยดีนะได้อะ เอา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 เกี่ยวเอา เกี่ยวอะไรกับน้อง เอาฟิกเกอร์นะ อุ้ย แย่แล้วว่ะ อุ้ยโอ้โห ทำไมมันแรงขนาดนี้วะเนี่ยเฮ้ยเกนเจอร์โอ้เอาไม่ได้โอ้ไอเทลของเขาเต็มแล้วอ่ะเอาแล้วเกมจะพลิกได้หรือเปล่า Discord แจ้งเตือนมา เอาไม่ระเบิดตายนะหนุ่ม เคลียร์คลิปก่อนเพื่อน เราได้เม็ดเขียวละหินเขียวเม็ดเขียวก็ เรียกเรียกไปเถอะนะฮะ ต่อไปก็ขึ้นจอเกาะใหญ่เลยแล้วกันจอเกาะเวทใหญ่อะแหละ เราจะตายไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรตอดตอดเคลียร์คลิปไปเรื่อยๆนะ ไอเทลเขาตายแล้ว อันติมาหน่อยดิ เอารูบี้เอา เอามาดิมาดิมาดิ มีหินเขียวแล้วคือแบบ แรงนะ ต้องแบบกระดกลิ้นด้วยนะคือแบบแรง อุ้ยเอ้าเกี่ยวไรเกี่ยวไร อะไรรูบี้อะไรบัฟฟ้านี่ของเรานะเพื่อน ต่อได้ก็ต่อไปต่อได้ก็ต่อไป โอ้ยสวยโอ้ยอันดาร์แบบเอาแครี่มันโคตรดีเลย สาดใส่เลยรูบี้ก็รูบี้เถอะ เจอ damage เข้าไปก็ โอ้ยโอ้ flicker flicker แล้ว สาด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 แล้วเราสาดแล้วเราสาดแล้วเราสาด สาดแบบนี้หายไหมหายนะฮะ รูบี้ยังไม่ขึ้นกันเวทนะ ทั้งแรงทั้งเร็วนะ ฉางเอ๋อเนี่ย อันติมันแบบสารพัดประโยชน์มากเลย เซตของไว้สับก่อนนะ เอาดิเอาดิใครกล้าไอ้นี่อันติเราปะล่ะ โห อันดัดแบบล้วงเป็นมากเลย ไอเทลมันตุยตลอดอะ เอาดิ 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 เห็นเปล่า คลิปไม่เข้าเพื่อน เอารูบี้ก่อน เอามันก่อนนี้ โอ้โห อันดัสสอยป้อมแตกนะครับผม อินเกม โอ้คะแนน สิบจุดห้า ก็ถือว่าเยอะนะ ถ้าขึ้นดาบฉากแล้วน่าจะแบบได้คิวเยอะกว่านี้นะฮะ แต่ว่าเกมนี้เรา เน้นแบบ อ่า ต่อต่อให้เพื่อนดีกว่าเนาะ เออ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับฉางเอ๋อนะ ก็เป็นนักเวทที่ค่อนข้างที่จะ มีประโยชน์ค่อนข้างมากเลยแหละ เออ นั่นก็คืออันติของน้องเขานะครับผม แบบเขาเรียกว่าอะไร เปิดให้ได้ ตอดให้ได้ เคลียร์คลิปได้ กันได้ก็ สี่อย่างนี้ก็คือแบบดีมากๆเลยนะ แต่ก็เหมือนเดิมครับ อ่า ขึ้นอยู่ที่คน ว่าจะเล่นไหม เออ ก็อาจจะมีแบบ เมจตัวอื่นที่เมตากว่าน้องเขา ก็อาจจะ อ่า ดีกว่าในอีกด้านก็ว่ากันไปนะครับผม ขึ้นอยู่ที่คนอยากเล่นมากกว่านะ แต่ก็ คลิปนี้ก็มาเล่นให้ดูนะครับผม สำหรับฉางเอ๋อนะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าอยากให้ผมเล่นตัวอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะ อืม บ๊ายบายนะครับผม